ดูนะคะทุกคน ผักบุ้งฝรั่ง และหลายคนไม่กิน เพื่อนวันนุชอีสานสวีเดนนางบ้านนางมีเยอะมาก ส่วนบ้านวันไม่มีนะคะทุกคน บ้านวันเนี่ยต้องพาต้ออีหลาพาเพลินเนี่ยต้อหลาพาเพลินสวีเดนไปเก็บไกลมากเลย บ้านเพื่อนสามีพี่ต้อเขานะคะ วันเรียกมันว่าผักบุ้งเปรี้ยวค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะมีรสเปรี้ยวมากๆ แล้วก็มันเหมาะกับการทำแกงเทโพซึ่งเปรี้ยวมากๆ วันเคยกินแล้ว วันเก็บมาแค่กิน2มื้อนะคะ ด้วยความที่มันเปรี้ยวมาก ฝรั่งเขาก็จะแนะนำว่าอย่ากินเยอะค่ะ กำลังหาอุปกรณ์ใส่อยู่ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่กินเยอะนะคะ มันจะทำแบบนี้ เอายอดเอาใบมันออกแบบนี้ แล้วก้านมันนะคะ เขาจะเป็นรูๆหักเปาะเลยค่ะ นี่ วันก็จะทำเป็นท่อนๆนะคะ แบบนี้ มื้อแรกของวันนี้เราจะแกงส้มกับผักกูดสวีเดนค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใส่ เดี๋ยวขอล้างให้มันทีเดียวจบไปก่อนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใส่มะขามเปียกเลยค่ะทุกคน มันไม่ได้สกปรกเลยนะคะ ไปเก็บมาสถานที่สะอาดสวยงามมาก อยู่หลังบ้านเพื่อนของเพื่อนของสามีพี่ต้อหลาพาเพลินค่ะ ก็ไปดูคลิปเพิ่มเติมได้ในต้อหลาพาเพลินสวีเดนนะคะทุกคน เราไปเก็บด้วยกันค่ะ เราก็จะเอาใบออกหมดเลยค่ะ วันว่าใบมันไม่อร่อยอ่ะ เอาออกเลย แล้วเราก็ทำเป็นท่อนๆ ใส่แกงส้มค่ะ แล้วก็ทำเผื่อไว้ใส่เดี๋ยวจะทำแกงคั่วนะคะ หรือว่าแกงเทโพค่ะ ซื้อหมูมารอเรียบร้อยทุกคน เราก็จะได้เห็นเมนูนะคะ จากผักบุ้ง มันเปรี้ยวมาก บางคนก็จะเอาไปลวกก่อน แต่ว่าสำหรับวัน ถ้าวันทำแกงส้ม วันไม่ลวกก่อนนะคะ วันก็ใส่ในแกงส้มไปเลยค่ะ เราใช้ผักกูดเยอะหน่อย เราก็ใช้ผักบุ้งฝรั่งเยอะด้วยนะคะ หรือผักบุ้งเปรี้ยว ให้มันแทนมะขามเปียกอะค่ะ ถ้าจะแกงเทโพวันก็จะลวกก่อนนะคะ ลวกแล้วก็ล้างน้ำน็อกน้ำเยอะๆเลย ให้มันแบบความเปรี้ยวมันหายไปเยอะๆอะค่ะ แต่ถ้าเป็นแกงส้มก็คืออย่างนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปชมแกงส้มผักกูดฝรั่ง วันนี้วันไม่มีปลานะคะ วันก็จะแกงใส่ปลากระป๋องเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราเอาไว้กินกับไข่เจียว แซ่บมากทุกคน <laughs> นึกถึงแกงส้มกลืนน้ำลายเอื้อก นี่ค่ะ ไปชมแกงส้มกันจ้า อันนี้คือผักกูดที่เราลวกแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ วันก็เอาออกมาจากช่องฟรีซ ค้างคืนไว้หนึ่งคืน มันก็จะละลายแบบนี้ค่ะ เราก็เตรียมแกงได้เลยนะคะ วันก็ปั่นพริก หอมแดง กระชายนะคะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้มาเติมกะปิ แล้วก็ปลากระป๋องนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่นอีกรอบหนึ่งค่ะ ใส่ปลากระป๋องสองกระป๋องเลย น้ำจะได้ข้นๆ แล้วเดี๋ยวเวลาเรากิน เรากินกับไข่เจียวนะคะ แกงส้มจะเป็นเมนูอาหารชนิดหนึ่งที่ยิ่งเก็บค้างคืนยิ่งอร่อย ทำเสร็จแล้วใส่ตู้เย็นไว้ แบ่งเป็นถุงๆ แล้วก็เอามาอุ่นกินเป็นมื้อๆค่ะ มาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้มน้ำเตรียมแกงส้มค่ะ วันก็จะเริ่มปรุงนะคะ ด้วย <coughs> เกลือเค็มค่ะ เฮ้ย เกลือเค็ม เกลือก็ต้องเค็มไหม เกลือดำ น้ำตาลทรายค่ะ แกงเยอะนะคะทุกคน วันนี้เราก็เริ่มด้วย 3 ช้อนไปก่อนค่ะ 3 ช้อนเต็มๆ ผงปรุงรสค่ะ เท่านี้นะคะทุกคน แล้วก็เครื่องแกงค่ะ ที่เราโขลกไว้นะคะ วันจะบอกว่า โอ้โห ข้นมากทุกคน เผ็ดด้วย ได้กลิ่น นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะปิดหม้อให้น้ำเดือดแล้วเรามาใส่ผักกันค่ะทุกคน ดูค่ะ แกงส้มน้ำข้นมาก ข้นมาก มาค่ะทุกคน น้ำเดือดแรงมากๆ เลย นี่ เราเริ่มจากผักกูดก่อนนะคะ ใช้มือจับเอาค่ะทุกคน เพราะว่าวันปล่อยให้มันละลายนะคะ โอ้ย มีหญ้าด้วย อยากจะโชว์ นี่ค่ะทุกคน โอ้ ไม่ใช่หญ้านะ น่าจะเป็นหญ้าหวาน อ๋อ หญ้าหวานค่ะ หลงอยู่ในผักกูดหนึ่งชิ้น ใส่ผักกูดนะคะ โอ้ย อันนี้คือรุ่นที่วันเก็บไซส์น่ากิน ป่าวิวน้ำตกรุ่นสุดท้ายที่ไปกับรจนาอินสวีเดนนะคะ นี่ทำแกงส้มเลย เดี๋ยวก็จะแจกรจนากินด้วยค่ะทุกคน ใส่ผักบุ้งฝรั่งไปได้เลยนะคะ โอ้ เยอะนะคะทุกคน เยอะนะ วันคิดว่าแบบจะเอาน้ำขลุกขลิก ไม่ใช่ละ ไม่ขลุกขลิกละ น้ำเยอะค่ะทุกคน <laughs> น้ำนอง หรือว่าเราต้องเพิ่มผักกูดอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใส่ผักกูดอีกหนึ่งถุงก็ได้นะคะ วันชอบกินแกงส้มค่ะ นั่งซดเป็นถ้วยๆ เลย มันเติมที่เราเก็บวันนี้อีกหนึ่งถุงนะคะ อันนี้ค่อยดี เพราะว่ามันจะต้มให้มันเละๆ ค่ะ ส่วนผักบุ้งนะ มันจะเละไปกับผักเลยค่ะทุกคน นี่ น่ากินไหม จะบอกว่าฝีมือวันแกงส้มอร่อยเด้อ ใส่ผักบุ้งค่ะ หรือวันเรียกมันว่าผักบุ้งเปรี้ยวนะคะ มันไม่ได้เหมือนผักบุ้งนะคะทุกคน ต้นมันเหมือนเฉยๆ แต่ว่าสีสันและหน้าตาและรสชาติคนละเรื่องเลย เขาก็จะมีรุ่นพี่เมียฝรั่งพาเรียก เราก็เรียกตามนะคะ ใส่เยอะไปจะเปรี้ยวไปไหม เดี๋ยวเราต้องลองดูก่อนนะคะ มันไม่เปรี้ยวไปหรอกค่ะทุกคน วันว่าเราน่าจะใส่หมดเลย นี่มันเหมาะกับการทำแกงส้มค่ะ สำหรับผักบุ้งนะคะ เพราะว่ามันเปรี้ยวมาก เราอาจจะไม่ได้ทำแกงเทโพนะคะ รอบนี้ ทั้งๆ ที่วันซื้อหมูมาเตรียมแล้ว เราใส่หมดเลยค่ะ โอ้ เราตั้งใจแกง กินทั้งตำบล เดี๋ยวเรามาดูตอนผักเปื่อยนะคะทุกคน ตอนนี้เราไปเจียวไข่หนาๆ รอได้เลยค่ะ ถึงครึ่งทางแล้วนะคะ วันจะเอาแบบเปื่อยๆ เละๆ ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เริ่มชิมได้แล้วนะ <laughs> คนแกงอยากชิมทุกคนเอ้ย โอ้ย หม้อใหญ่มาก ไปทำงาน 4 วัน หลังเลิกงานกินแกงส้มทุกวันแน่นอนค่ะทุกคนจ้า มันจะง่ายมากเลย ก็แบ่งเป็นถุงๆ ไว้ค่ะ แล้วก็เทอุ่นไปทีละหม้อทีละชุดนะคะ ขอชิมก่อนเด้อ อุทัยวันทำกับข้าวอร่อย ไม่เปรี้ยวเลยค่ะทุกคน ชิมหรือกินจริง ชิมเยอะ ชิมเยอะมาก ตอนนี้คือรอเปรี้ยวอย่างเดียวค่ะ ไม่เปรี้ยวเลย แล้วก็เติมน้ำตาลกับเกลือนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลไม่เอาอะค่ะ ไม่เติมน้ำตาล เติมเกลือ เกลือดำ ประมาณนี้ ขอบคุณเกลือดำจากแอดมินพี่หนุ่ยและแอดมินพี่ดวงด้วยนะคะ จัดให้น้อง ยังเหลือของพี่ดวงอีก 1 กิโล อันนี้ของพี่หนุ่ย 1 กิโล ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ขอชิม <laughs> ชิมจัง <laughs> จะบอกว่าขอ เนี่ยค่ะทุกคน วันจะบอกว่า วันไม่ชอบเก็บยาว เพราะมันเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย ผักที่เราเก็บวันนี้ มันจะยาวแบบนี้ นี่ นี่ เนี่ย หน้าตาเหมือนหนอนเลย วันชอบเก็บแบบนี้ค่ะ คือมันแน่นค่ะทุกคน นี่คือความแตกต่าง ส่วนรสชาติมันก็อร่อยเหมือนกันแหละ พอเราเก็บมันสั้น มันแน่น มันไม่หลุดออกมาเป็นหนอนค่ะ เนี่ย ให้ดูเนาะ อันไหนที่เราเก็บวันนี้นี่หลุดยาวๆออกมาเป็นหนอน วันมานั่งหักยอดมันออก มีป้าๆแม่ๆบอกว่าโอ๊ยเสียดาย เพราะฉะนั้นวันก็เลยเลือกเก็บแบบนี้ค่ะ มันจะม้วนอยู่นะคะ ไม่หลุด แต่ไอ้หลุดก็ไม่ได้มีปัญหา แค่หน้าตามันไม่สวยนะคะ เข้มข้นขึ้นเลยทุกคน แซ่บมาก แซ่บมาก ปล่อยให้เดือดก่อน ยังไม่เปรี้ยวเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน มันจะไม่เปรี้ยวออกมาที่น้ำซุปนะคะ เวลาเรากินเราจำเป็นจะต้องกินผักบุ้งไปด้วยค่ะ แกงส้มผักกูดค่ะ ใส่ผักบุ้งฝรั่งนะคะ ที่นี่สวีเดนจ้า เมนูผักป่าสวีเดนยังมีอีกเพียบเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พบกันใหม่ทุกเที่ยงตรง โดยประมาณตามเวลาในประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ